สวัสดีค่ะ ช่องยายมัย Official นะคะ ตอนนี้ยายมัยออกจากบ้านดินแดง มา ตอนนี้จะพาพี่น้องมาเข้างานวันนี้เขาเล่นอยู่บ้านน้ำอ้อม อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้อง ทางกะ แคบๆแน่ตอนเลี้ยวเข้ามาว่าหันพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้เขาบอกว่าให้ตรงอย่างเดียวมาเข้าบ้าน สถานที่ก็ยังบ่รู้ว่าเป็นวัดหรือสิได้เล่นในโรงเรียน แต่ตามที่ได้ข้อมูลเพิ่นว่าอั่นวัดนี่แคบหลายน่าสิได้ไปลงโรงเรียนอยู่ก็บ่จักพี่น้องอ่ะตอนนี้องค์การบริหารส่วนตำบลว่านคำค่ะพี่น้องอ่าเขา
ตำบลหวานค่ำนี่ละ
ตำบลหวานคำนี่ล่ะที่เราจะทำการแสดงก็คือบ้านน้ำอ้อม
ที่เฮาสิเล่นแต่ว่ามันคือบ้านน้ำอ้อมเขาเบิ่งในจีแล้วน้ำอ้อมบ้านเบิดไว้พี่น้อง
น้ำอ้อมบ้านว่าซั่นพี่น้อง
จะได้ข้ามสะพานเข้าไปในบ้านเขา
<laughs> ถ้ามาเบิ่งทางเข้ากับยายมัยเบิ่งมันสิเป็นลักษณะจั่งใดมื้อนี้ว่ามีบ้านอ้อมอ้อมบ้านอยู่ว่าซั่นน้ำอ้อมบ้านคันยายมัยสิเข้าไปได้โดยวิธีใด
สิได้สิได้เอารถขึ้นเรือหรือสิได้เอาเรือขึ้นรถ
<laughs> โอ้ยมื้อใดก็จะแต่อยากหัวมื้อวานก็ถ่ายถ่ายไปถ่ายมามอเตอร์ไซค์เกาะเกาะกันกับจักรยาน เอ้ามามาพี่น้องถ่ายแต่คลิปเข้าบ้านเข้างานนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่งถ้าได้เข้าจอดฮอดบ้านอันนี้แล้วพี่น้องก็สิได้สำบายใจว่าฮอดมาฮอดจอดถึงด้วยความปลอดภัยแล้วมื้อนี้เราเดินทางประมาณแปดสิบกิโลนี่ค่ะพี่น้อง
เอ้ยหาเว้าหลายแปดสิบอยู่ไสเก้าสิบ
เท่าใด เท่าใด เก้าสิบค่ะพี่น้อง
เก้าสิบเกือบร้อย
ยายมัยลืมไปสิบกิโล
เอาไปไว้ฝากไว้ใส่สิบกิโล
ก็ ฝากไว้
ฝากไว้ปั๊มน้ำมัน
ฝากไปปั๊มน้ำมัน
มื้ออื่นมันก็เป็นหกสิบโลเจ็ดสิบโล
ประมาณเก้าสิบกิโล มื้ออื่นหกสิบเจ็ดสิบกิโลค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อ้อมแอ้มอ้อมแอ้มอยู่แถวศรีสะเกษนี่ล่ะค่ะพี่น้องศรีสะเกษเพชรบ้านแพงค่ะตอนนี้ศรีสะเกษแล้วก็จะไปอ้อมแอ้มแถวสุรินทร์แหน่นี่มันหวานมันหวาน เขาว่าตรงไปอย่างเดียวพ่อใหญ่ไทบ้านให้ข้อมูลมาว่าตรงไปอย่างเดียวว่าซั่นถ้าเถอะถึงบ้านก็สิคับๆแคบๆแหน่เนี่ยอีกสามกิโลเมตรนั่นมาตบมือแล้วแม่นบ่พี่น้อง
หือ
คือจั่งตบมือ
ตัวมือหยัง ตัวมือดีใจ
ดีใจว่าเห็นรถหมอลำมา
ดีดีใจว่าหมอลำหลงทาง
<laughs> ดีใจหมอลำหลงทางว่าซั่น โอ้ยใจอยากหัวแท้ อ้าว มันก็จะงอกๆแงกๆเนี่ยพี่น้อง ช่วงนี้ ออกจากบ้านไปมันก็จะกว้างแน่ พอหันใจโล่ง เด้โรงเรียนบ้านน้ำอ้อมน้อยว่าซั่น เห็นแล้วป้ายโรงเรียนน้ำอ้อมน้อยว่าซั่น อ้าว
โอ้ถ่ายคลิปข่อยเสือได้เจ้าเด้อไม่ใหญ่นี่ ขับเลี้ยวได้นี่ขับเลี้ยวได้น่ะ
อืม
นั่งขาคุตมาดนั่ง
โอ้มันก็เป็น
ถ่ายรถหมอลำโดยเฉพาะเลย
มันก็สิเป็นแคบๆแหน่เด้อพี่น้องสวนเลนก็สิลำบากแหน่อยู่นิดหน่อย อ๋อโอ้เขาเขาคืองามแท้พี่น้อง ทุ่งเขาพุ่นน่ะ โอ้ย เกี่ยวไปแน่ล่ะตอนนี้ โอ้เอา มันเป็น
บ่แน่ใจเขาย่านครับจนเขาได้จอด
มันแคบหลายพี่น้อง
เขาบ่จอดเด้รถ
ถนน
เขาเขารอรถเนี่ยแทนที่เขาสิจอดเด้
เออเฮาคือบ่จอดนะพี่น้อง
เออเขาเขาก็สิสะลอแล้วเนี่ย
นี่มันเริ่มอันนี้ละ แคบๆแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ระวังเด้อพ่อใหญ่
หาขวกพวกไปแล้วต้นยูคาที่ล่ะ
หมูป่าโขกขวางระวัง นั่น
โอ้ข้านี่ดีแอบให้
เขาแอบให้อยู่
สุดยอด
เออเจอ
เขาเนี่ยเห็นไรไง
เจอแต่แบบนี้ละสถานการณ์แบบนี้ละค่ะพี่น้อง
เขาเนี่ยเห็นไร
เพราะว่าฝั่งเฮามันบ่มีขอบเลย อ้าว งาน เอฟ ซี โบกไม้โบกมือได้ฟ้อนแน่นอนมื้อนี้ หมอลำมาแล้วแม่นเฮามาเป็นคันแรกหรือเปล่าเนาะรถบัส
เอออาจารย์นักดนตรีมาแล้ว
หรืออาจารย์นักดนตรีมาฮอดก่อนแล้วเนาะ นั่นเด้โอ้ยเพิ่นแอบให้จะแม่นเพิ่นดีคักพี่น้องเอ้ย
เอ้า
เพิ่นแอบให้รถหมอลำเดี๋ยวบ่ได้ไปแสดงให้เพิ่นเบิ่งมื้อแลง
อาจารย์รถหมอลำขีด
อืม อ่ะ งมทางต่อไปค่ะพี่น้อง
เอา อีกบ่ไกลพี่น้องอีกสองกิโล
อีกสองกิโลก็จะเข้าหน้างานแล้ว
กิโลกูเกือบสองกิโล
ผู้เกี่ยวเขาก็เกี่ยวไป นั่นบ่แม่นน้องเบียร์บ่มายืนอยู่ แป้งแง่งน่ะพ่อใหญ่
มายืนยัง
เขายืนถ่ายรูปโอ
เออ้โอ้ยสิยังกับพวกถ่ายคลิปริ้วไทยบ้านเขานี่ล่ะ
โอ้ถ่ายคลิปเพิ่นไทบ้านเฮาหลายค่ะ
โอ้จริงกึงจริงกึงเสียเลยเอ้า โอ้ขวางถนนเลยพี่น้องเคืองเล่นเลย
เอาทางเฮาก็ถ่าย
อืม
อ้าว อ้าว เจอกัน เขาเห็นแล้วว่าบ่พอผัวทั้งสอง <laughs> บ่บ่พอผัว
หมอลำมาแล้วอันฟ้อนใส่แล้วทั้งพุ่น
นั่นทั้งผุนฟ้อนใส่ละเอ้า
ฟ้อนดอนตำ
ทั้งยอดไปแล้วจักแม่นอีหยัง อ้าวอ้าวอ่ะเห็นธงแล้ว เห็นธงวัดแล้วพี่น้อง เห็นธงแล้วตามธงไปเฮาก็จะพ้อสถานที่เล่น เออ แถวนี้ก็มีไรทางแน่พอได้ ลบได้เลี่ยงกันแน่พี่น้องเอ้ย ไปไป
โอ้ยเขาคืองาม ลบแล้ว
เขาสุดยอดเนาะ
ซ้ายมือ
อืม ฝนตกบ่หรือหนอ
ว่ามาแล้วก็อยากกินข้าวซะแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่มีลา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 บงัวกินบ่อยู่นี่อยากกินลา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 บงัว
บ้านน้ำอ้อมน้อยนี่ดิ แล้วเฮาสิไป
ใส่เฮาสิไปอ้อมน้ำอยู่ไส
ใส่ใส่ใส่น้ำอยู่ไสล่ะบัดนี้
เออจังเฮามาคือจังเฮาบ่ทันข้ามสะพาน
ยังบ่ข้ามสะพานเลย ถึงแล้วว่าซั่นบ้านอ้อมน้อยว่าซั่น อ๋อ เดี๋ยวก็สิมีหม้องให้ข้ามบ่จักล่ะพ่อใหญ่
ยัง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 นี่ทั้งหน้าพุ่นยังข่อยยังบ่ทันเข้าน้ำอยู่นี่ เดี๋ยวก็สิฮอดน้ำแล้ว
เบาๆ เบาๆ
เป็นวงกลมอยู่
ฮะ
พวกพวกเลยฮะงาใหม่
ฮะกวกกวกเลยพี่น้องเอ้ย
เออฟังเสียง
บุกบุกป่ากวกกวกมาแล้ว
ฟังเสียง ว่ามันจะฟ้อนบุกดำหมอบ เฮามันถือทางบ่เดี๋ยวนี้เฮามาถือทางบ่ไม่ใหญ่
จังว่าเด้อนั่นเด้รถหกล้อจอดอยู่หั่นพ่อใหญ่ จอดอยู่ทางโค้งนี่รถหกล้อ
หมู่บ้านนี่เป็นจะเจริญแหมบ้านน้ำอ้อม นี่เด้
เด้รถหกล้อ
นี่เด้ นี่เด้
นี่เด้รถบัสโอ้ยตายละบาด เฮ็ดสิจอดไส
นี่เด้น้ำนี่เด้น้ำ
นี่นี่เราสิให้เบิ่ง
นี่เด้ไม่ใหญ่น้ำ
นี่นี่คอดากนี่เขาให้เขานี่
เออ
โอ้ยมีแต่ข้าวเว้า
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวา
เขาจังได
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ยายมัยฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะ
บ่ได้เข้าได้ง่ายๆเด้
ขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ